สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทายดวงรายสัปดาห์นะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ประจำวันที่ 19-25 มีนาคม อาจารย์รพัฒน์นะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ทายดวงให้กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การเงินในสัปดาห์นี้ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการเจรจาซื้อขายต่อรองอะไรก็สำเร็จนะคะ แต่ก็เป็นสัปดาห์แห่งการหมุนเงินนะคะ รับมาแล้วก็จ่ายออกไปนะคะ จ่าย ไปกับในเรื่องของภายในครอบครัว การซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ รวมไปถึงท่านไหนนะคะ ที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ อย่าช็อปเพลินตามอารมณ์จนเกินไปนะคะ ควรระมัดระวังและวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆ ควรจ่ายในเรื่องที่สมควรจ่ายเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้นะคะ ดาวการเงินของท่านนะคะ โคจรได้ตำแหน่งที่มั่นคง เป็นเกษตราธิบดีนำหน้าลัคนานะคะ แต่ ก็มีนะคะ ดาวพระราหูนะคะ โคจรอยู่ในเรือนการเงินของท่านในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านก็จะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองซื้อขายต่างๆ อาจารย์ก็ขอแนะนำนะคะ ให้ท่านใช้สีผึ้งพระแม่ลักษมีประทานพรนะคะ เพื่อที่การเจรจาซื้อขายต่อรองนะคะ จะได้สำเร็จสมดังเป้าหมายนะคะ และความปรารถนา การงานสัปดาห์นี้เป็นช่วงงานแน่นงานเยอะท่านไหนที่มีงานประจำอยู่แล้ว จะเป็นสัปดาห์แห่ง การที่จะ ได้แสดงศักยภาพนะคะ ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่เต็มกำลัง และมีโอกาสนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวในข้องกับในเรื่องของงานเพิ่มเติมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ท่านก็จะต้องแสดง ศักยภาพนะคะ ของท่านให้เต็มที่เต็มกำลังนะคะ เพราะท่านนะคะได้รับโอกาสที่ดีจากหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงครอบครัวคนรักก็ให้การ support อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกัน ส่วนท่านไหนนะคะที่กำลังสมัครงานหางานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้รับเข้าทำงานนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ เนื่องจากว่านะคะดาวการงานนะคะ โคจรทับตัวท่านเองนะคะ และได้ตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ เป็นเกษตราธิบดีประกอบกับนะคะ ดาวการงานของท่านและดาวประจำตัวของท่านนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ และ มีดาวนะคะ พระอาทิตย์โคจรมาร่วมด้วย เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ ความรักนะคะ คนมีคู่สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นบุกเบิก สร้างความมั่นคงไปด้วยกันนะคะ คู่ครองคนรักของท่านสนับสนุน support ท่านได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะ ได้เจอสายผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นนะคะ ได้ทำความรู้จักกันนะคะ จากการทำงาน แต่ ท่านก็ควรที่จะโฟกัสในเรื่องงานให้เต็มที่ไปก่อน สุขภาพ มีอาการตาอักเสบ ภูมิแพ้ที่เกิดจากฝุ่น PM 2.5 นะคะ หากมีอาการระคายเคืองนะคะ ก็ควรจะใช้น้ำยาล้างตา นะคะ และสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกนอกบ้านทุกครั้ง